โอเค ต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะผมเข้าสู่ช่องของ TCV gaming กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนก็วันนี้เราก็อยู่กันที่เว็บเดิมนะครับทุกคนเป็นเว็บ วี ไอ พี Store Shop กันนั่นเองนะครับทุกคนก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาแจกโค้ดฟรีกันนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวทุกคนเข้าไปที่เติมโค้ดกันได้เลยนะครับผม เอ่อ สำหรับใครที่เพิ่งสมัครเข้ามาใหม่นะครับทุกคนเราใช้เป็นอ่าอุปกรณ์ในเวอร์ชันมือถืออะไรแบบนี้นะทุกคนก็จะเป็นแท็บเมนูแบบนี้นะครับทุกคนเปิดแท็บมาแล้วก็เข้าไปที่เติมโค้ดอันที่สี่นี้นะครับทุกคนนับจากบนลงมานะครับ โอเคนะครับทุกคนก็สำหรับขั้นตอนนี้ก็กรอกโค้ดตามผมได้เลยนะครับ ก็สำหรับรหัสโค้ดที่นำมาแจกวันนี้นะครับทุกคนก็เป็นรหัสโค้ดนี้เลยนะครับผมเป็น วี ไอ พี ที ดี บี เอฟ แปด นะครับทุกคน นี่เลยนะครับผมก็ เช็คให้ดีนะผมก็ไม่มีเว้นข้างหน้าเว้นข้างหลังนะครับทุกคนใส่ตามนี้เลยนะครับ โอเคกดไปเลยนะครับผม โอเคแล้วโค้ดสำเร็จนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องเข้าไปเช็คบัญชีเราด้วยนะครับทุกคน นี่เลยนะครับเข้าไปเลย อ่าเป็นอ่า point คงเหลือตรงนี้นะครับทุกคนก็ได้มาแล้วนะครับหก point นะครับสำหรับโค้ดวันนี้นะครับทุกคน ก็ สำหรับใครที่เห็นคลิปนี้ก่อนนะครับทุกคนก็รีบไปใส่กันด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับใครที่ใส่ไม่ทันนะครับทุกคนก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับผมก็รอ คลิปหน้าได้เลยนะผมก็กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปหน้านั่นเองนะครับผมก็ ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการแจกโค้ดนะครับทุกคนเดี๋ยว พาไปดูกันที่บริการของ เว็บนี้กันบ้างนะครับทุกคนว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ่า สำหรับบริการของเว็บนี้นะครับทุกคนก็เป็น ไอ ดี นะครับทุกคนใครที่สนใจ ไอ ดี นะผมก็ สามารถเลือกซื้อเลือกจัดกันดูได้เลยนะผมก็รูปร่างหน้าตา ไอ ดี ก็ ประมาณนี้เลยนะผมก็ ไม่ค่อยอ่าไม่ค่อยไม่ค่อยแพงมากนะครับทุกคนสำหรับราคานะผมก็พอจับต้องได้นะครับผม อันนี้เป็นเกมสุ่มเครดิตนะครับทุกคนราคาเก้าบาทอันนี้ก็สายลุ้นดวงเลยนะครับทุกคนก็ว่าจะได้เครดิตเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับอ่า บริการของเว็บนี้นะผมเป็น ไอ ดี นั่นเองนะครับทุกคน มีอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคนก็เป็นอ่าเกมสุ่มเพชรนั่นเองนะครับ ก็สำหรับเกมสุ่มเพชรนะครับของเว็บนี้นะครับทุกคนก็สุ่มครั้งละ สามสิบเก้าเครดิตนะหรือว่าสามสิบเก้าบาทนั่นแหละนะครับทุกคนก็ได้สูงสุดหกร้อยเก้าสิบเลยนะครับทุกคนแล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆนะผมก็เป็นแบบสุ่มนั่นเองนะครับทุกคนมีเพชรห้าเกลือหนึ่งนะครับทุกคน ก็ถือว่า ดีอยู่นะครับสำหรับอันนี้นะครับทุกคน ก็ใครที่สนใจก็สามารถเลือกซื้อเลือกจัดกันดูได้เลยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับเกมสุ่มเพชรนะครับทุกคน ก็ ประมาณนี้ด้วยนะผมสำหรับคลิปนี้นะผมถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับ ทุกคนก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ทุกคน บ๊ายบายครับ